United for You รวบรวมข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งตรงถึงคุณ Here we go ปิดดิวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับดิวแรกอย่าง โจซัวเซิร์กซีนะฮะ กองหน้าหัวหอกจากโบโลญญาโดยมีรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่นะฮะว่า โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะได้ทำข้อตกลงกับสโมสรโบโลญญานะฮะในการเซ็นคว้าตัวโจซัวเซิร์กซี เป็นเงิน 40 ล้านยูโรนะฮะโดยการแบ่งจ่ายเป็นระยะเวลา 3 ปี โดยเซิร์กซีจะเซ็นสัญญากับสโมสรไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2029 พร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราในยุคของอีนีออสนะครับได้ทำการปิดดีลแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และข่าวต่อมาที่มีความน่าสนใจก็คือเพื่อนร่วมทีมชาติ เนเธอร์แลนด์อย่างมัทไทเดลิกนะฮะที่มีข่าวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนะครับเคยร่วมทีมอยู่กับ ผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮาก ในช่วงที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรยูเวนตุสในประเทศอิตาลี และปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในประเทศเยอรมัน โดยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะได้มีรายงานมาจากนักข่าวชื่อดังอย่างฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กจากสกายสปอร์ตนะครับว่า มัทไทเดลิก ต้องการเข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลทันที FC บาเยิร์นมิวนิกแจ้งการตัดสินใจของเขาและมีการพูดคุยขั้นสูงระหว่างสโมสร แต่ข้อตกลงยังไม่เสร็จสิ้น ซึ่งมัทไทเดลิกได้ตกลงข้อตกลงทางวาจาส่วนตัวระยะยาวกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กอีกรายนะฮะที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะได้ list อยู่ในรายชื่อก็คือ เลนี่โยโรนะฮะของสโมสรลิวในประเทศฝรั่งเศสนะครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะกำลังรอคำตัดสินใจของเลนี่โยโรนะฮะ ซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะได้รับข้อเสนอจากสโมสรลิวนะฮะจำนวน 65 ล้านยูโรนะฮะ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมของเลนี่โยโรสู่โรงละครแห่งความฝันนะฮะ ซึ่งนักเตะวัย 18 ปีรายนี้นะฮะก็มีความต้องการที่จะย้ายไปยังสโมสรเรอัลมาดริดตามเพื่อนร่วมชาติอย่าง เอดูอาโด กามาวิงกา ออเรเรียง ชูอาเมนี่และคิลิเยน เอ็มบัปเป้ที่เพิ่งย้ายไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะ รายงานมาจากซามูเอล ลัคเฮิร์ตนักข่าวชื่อดังจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะฮะ ในส่วนของข่าวเกี่ยวกับปราการหลังอีกคนที่มีข่าวอย่างหนาหูนะฮะในช่วงวันที่ผ่านมานะฮะ นั่นก็คือเจอราร์ด เบดวิดของสโมสรเอเวอร์ตันนะฮะ มีรายงานนะฮะว่า ในขณะนี้นะฮะ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะเตรียมที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับการยื่นในครั้งที่3นะฮะเกี่ยวกับการขอซื้อตัวนะฮะ นักเตะเซนเตอร์แบ็กอย่างเจอราร์ด เบดเวดนะฮะ ซึ่งในฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มขึ้นนะฮะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะได้มุ่งเน้นไปที่การเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเซนเตอร์แบ็กนะฮะ เข้ามาหลายรายด้วยกันเนื่องจากในฤดูกาลที่ผ่านมา สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งเป็นผลให้ทีมเสียประตูไปถึง 80 ประตูด้วยกันในทุกรายการ เนื่องจากแนวรับของทีมที่มีอยู่นะฮะมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง และมีการปรับเปลี่ยนจับคู่เซนเตอร์แบ็ก หลายรูปแบบด้วยกันซึ่งทำให้ไม่เกิดผลดีกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากส่งผลให้ทีมจบในอันดับที่ 8 และพลาดตั๋วไปเล่นในบอลถ้วยยุโรปใบใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะฮะแต่ก็ยังดีที่เอริกเทนฮากนำลูกทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้เป็นรางวัลปลอบใจ ทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะยังได้ไปเล่นในบอลถ้วยยูโรปาลีกเป็นถ้วยรองนะฮะ ปิดท้ายด้วยข่าวการย้ายทีมของ ดอนนี่ ฟานเดอร์บีกนะฮะได้ย้ายไปร่วมทีมคิโรนาในสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะดอนนี่ ฟานเดอร์บีกนะฮะย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะไปยังคิโรนานะฮะทีมในลาลิก้าสเปนนะฮะ โดยนักเตะชาวเนเธอร์แลนด์นะฮะต้องดิ้นรน 4 ปีที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะฮะหลังจากที่เขาย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้นะฮะ เขาย้ายมาจากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ด้วยค่าตัว 39 ล้านปอนด์นะฮะในเดือนกันยายน ปี 2020 นะฮะ ซึ่งดอนนี่ ฟันเดอร์บีกนะฮะลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด 62 นัดในทุกรายการนะฮะและทำได้เพียง 2 ประตูเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าค่าธรรมเนียมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับจากคิโรนาก็คือ 500,000 ปอนด์นะฮะสำหรับนักเตะวัย 27 ปีรายนี้นะฮะ ซึ่งโบนัสอาจจะเพิ่มขึ้นถึง 7.6 ล้านปอนด์หรือคิดเป็น 9.1 ล้านยูโรในที่สุดนะฮะ ต้องขอแสดงความยินดีกับดอนนี่ ฟันเดอร์บีกนะฮะที่หาสโมสรใหม่ ขอให้ได้จงโชคดีนะฮะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง United for You ส่งตรงเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงคุณ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ